คำเตือน รายการนี้มีคำหยาบเยอะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และอาจมีการเล่นที่กาก โปรดทำใจก่อนดูด้วยนะครับ ไม่ได้ออกจากบ้านมากี่ร้อยปีแล้ววะเนี่ย โอ้โห อากาศ เอาวะไงก็ต้องออกเว้ย สวัสดีครับทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่มาบุญครองนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นคลิปแรกเลยที่ผมออกมานอกสถานที่นะ ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณคนถ่ายก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่ม ในการเล่นเกมที่นี่เนี่ย คือเรามาเล่นตัวเขตใช่ไหม เราก็ต้องแลกเหรียญก่อนครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ย จริง ๆ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็ใช้เหรียญได้เลยนะเหรียญ10 บาทอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันต้องแลกแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะแลกกันยังไงนะครับ ครับไปดูกัน ถ่ายต่อ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยแปลกมาก
เฮ้ยมันไม่เข้าอ่ะ
แปลกมาก อ๋อ
เอาอะไรเงี้ยเริ่มเครียดแล้ว <laughs> เครียดของจริงแล้ว
โอเคหยุดก่อน หยุดได้แล้ว นี่อะไรเนี่ยนินจาเต่าเหรอ ว้ายตุ๊กตาแมวน่ารักจังเดี๋ยวเรามาหาเกมเล่นกันเลยดีกว่าเฮ้ย นี่มัน มึงแน่ใจนะว่านั่นมอไซค์กูนึกว่าจักรยาน ผมไม่รอช้าที่จะเริ่มเล่นมันเลย โอ้โหหน้าจอ loading เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูดิ โอ้โหได้ คือผมก็ไม่อยากจะนั่งเล่นนะเดี๋ยวเครื่องมันพัง เอ้ยโอ้โหสุดยอดมันมาก แม่งเร็วเหี้ยๆ โอ้ยตกแล้วมันเร่งได้ไหมเนี่ย กดอะไรเร่งวะ อะไรวะเนี่ยคืออะไรวะ What? เดี๋ยว เนี่ยมันมีไอเนี่ย แต่ไม่รู้ใช้ไง ใช้ไงวะ อ๋อ ฮะ งงเว้ย โอ้ย กูหยอดเข้ามาทำไมวะเนี่ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย เฮ้ยนี่เราที่หนึ่งแล้วเนี่ยนี่เราที่หนึ่งแล้วเนี่ย คือเราที่หนึ่งแล้วเนี่ยเล่นไม่เป็นเงี้ย เราลองแบบว่า เราลองแบบปล่อยให้เครื่องมันแบบเล่นเองเว้ย มันอาจจะได้ที่หนึ่งได้นะเว้ยมันอาจจะได้ที่หนึ่งได้ ลองดู นี่เห็นว่าเนี่ยที่หนึ่งแล้วเนี่ย นี่คือนี่ถ่ายเลยเนี่ยตรงเครื่องมอไซค์ถ่ายที่มอไซค์ นี่คือเราไม่ได้เล่นนะครับนี่มันเป็นแบบว่า คือเราลองหยอดทิ้งไว้นะครับ ผลปรากฏว่าดูเหมือนว่าเราจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วเนี่ย แล้วเหมือนเราจะนำเยอะซะด้วยนะเนี่ย นำเยอะด้วยนะ นี่ครับอ้าวลองถ่ายรอบๆมาถ่ายรอบๆมา ถ่ายนี่ถ่ายนี่ ถ่ายที่เครื่อง นี่นะครับเราไม่ได้เล่นเลยนะครับอันนี้ขอย้ำ แต่เราได้ที่หนึ่งนะครับอันนี้บอกว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรวะ ทำไมเราไม่ได้เล่นแล้วมันได้ที่หนึ่งแล้ว มันจะทำไงมันถึงจะได้ที่โหล หรือเกมมันมีจุดประสงค์ที่จะสร้างให้ คนเล่นหาวิธีการเล่นให้ได้ที่โหลมากกว่าการที่จะเล่นได้ที่หนึ่ง คือแบบมันเป็นเกมที่ล้ำลึกมาก เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเวลาเนี่ยว่ะเวลาไม่ยังหมดแล้วเหรอ เอาเฮ้ยมีเวลาหมดเหรอ อ้าวมีเวลาหมดด้วย จบเกมก็ถ่ายทันวะ เมื่อกี้มันขึ้นจบเกมก็นะ
ทันอยู่ทันอยู่
นี่คือกูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูหยอดไปทำไมวะเนี่ยอยากได้นีโม่อ่ะ เฮ้ยมีกระจกเซ็ตผมด้วยโอ้โหตู้นี้มันมีประโยชน์จริงๆเว้ย
โอ้ ดินแดนโจรสลัด นี่มัน เวนจิมาเล่นไหม น่าสนใจนะ
มึงแน่ใจนะว่าจะเล่นนะ เดี๋ยวมาลองTime Crisis 5กันหน่อยดีกว่าอันนี้ผมอยากลองนานแล้วเนี่ยเอาจริงๆอ่ะ มันจะมีระบบ เหมือนกับว่ายังไงนะ cover มันไปทางซ้ายกับขวาได้ใช่ไหมภาคเนี้ยนะ เดี๋ยวลองดูปกติมันจะได้แค่ด้านเดียวอ่ะ เราจะเล่นอะไรกันดี เนื่องจากว่าเพื่อนผมนี่คงจะเล่นด้วยถ่ายด้วยไม่ได้นะ ต้องเล่นแบบโซโล่นะ อ๋อมีการให้เราเล่นโหมดฝึกด้วยเหรอวะ ดีนะเนี่ย มีให้เราเล่นโหมดฝึกด้วยเว้ย แม่เดี๋ยวนี้ตู้เกมดีขึ้นมาก เฮ้ย Wild Dog เหรอวะเนี่ย เฮ้ย Wild Dog เหรอวะ เฮ้ยมันเป็นตัวร้ายตั้งแต่ภาคแรกแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โหดูคอมแม่ง อ๋อมันต้องเปลี่ยน cover อ๋ออย่างงี้เอง ไอเรานึกว่าแม่งโอ้โหคอมแม่งโหดด้วย ยิงไม่โดนนะครับ โอ้ มันเข้าใจคิดนะ เข้าใจคิดดีมาก โอ้มึงโดดเข้าไปเลยเหรอ แม่งโดดเข้าไปเลยเหรอ โหดไปปะวะ บอส เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะมีเพื่อนเรายิงเพื่อนได้ด้วย
ทำไมโดนยิงมันกระจกแตกวะ
ตามสไตล์ ไปข้างหน้าไอ้เหี้ยบอสไปนู่นแล้ว อ้าวเคลียร์แล้ว เมื่อกี้บอสแม่งเงี้ยอะไรไม่รู้ มันท่าเหี้ยแล้ว
บอสมันยืนหลังฉากมากเลยนะเมื่อกี้ ไม่โดน
เออทำไมไม่โดนวะ
อะไรวะ
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ ไอ้เพื่อนเรานี่แม่ง
ไม่ทำไมเพื่อนเรามันวิ่งไปกัน
มันแวบเร็วมาก
ดูเพื่อนเราดิ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะยืนดูบอสทำไมวะ ผมว่ามันทำได้ดีนะไอ้ระบบซ้ายขวา ดีกว่าที่คิดไว้เยอะ เออรู้สึกเกมมันสนุกขึ้น กูจะรอดไหมวะเนี่ยด่านแรกแค่นี้จะตายแล้ว มึงจะยืนดูบอสทำไมวะเนี่ย
เอ้าทำไมไม่ยิงบอสล่ะ บอสหล่อมากอะ
บอส ดูท่าไหม โคตรฮาเลยวะ
บอสไม่ท่าหล่อมากอะ
ท่าเหี้ยอะไรวะ อะไรของแม่งวะ
บอสเต้นยังสู้ไม่ได้อะเรื่อง
โคตรฮาเลยอ๋อเปลี่ยนอาวุธ
แม่งอีกก็สู้ไม่ได้อะ
เฮ้ย
มันไม่เหมือนโดนแอนแมนเลยอะ
อะไรนะ ทำไมมันยิงไม่โดน ดูแม่งมีหัวล้อด้วย อุ้ย โอ้ย
ไม่มีเซมีเซ
อ้าวตายแล้วเหรอ
อ๋อผ่านด่านผ่านด่าน
อะไรวะเนี่ยมีแบบมีควันออกมาด้วย มีควันด้วยนะบังคับ
โอ้โห มีให้คัน
อีกนิดเดียวเองอะจะผ่านด่านหนึ่ง
โอ้ยนิดเดียวเอง
ก็จะไม่ไหวว่าต่อ
ได้
ต้องใช้3เครดิตนะครับในการต่อ ซึ่งผมคงจะเอาไปลองเกมอื่นดีกว่า แต่ถือว่าสนุกมาก โอเค
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าม้าตอนแก่ผมงอกได้ด้วย ทำไมท่าชักมันแปลกๆวะ
โอเคเดี๋ยวเราลองเล่นOperation Ghost นะครับจริงอันนี้ก็ผมก็อยากเล่นเหมือนกัน เอ้ย เริ่มแล้วเว้ย
กันวัน
อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะมันคืออย่างงี้ป่ะ
ทำไมโจรมันดูง่อยๆอย่างวะ
เออเดี๋ยวนะ ถืออย่างงี้ป่ะวะ ถือถูกป่ะเนี่ยถืออย่างงี้ป่ะวะ
เฮ้ยโอ้โหนี่หน่วยโค้ดคอมมิตี้ป่ะวะ
ฮะ
คนละเกม
เดี๋ยวนะมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยงงเว้ย งงอยู่เนี่ยอะไรวะ รู้สึกกูงงมาก
โอ้นี่มันสแกนได้กับรู้
อะไรวะ โอ้โหแม่งใช้มีด โหดไปวะ ใช้มีด
มันตีไม่เข้าวะใส่ก่อนแล้วเนี่ย
มันใส่กันกระสุนอยู่เว้ย โอ้โห
โอ้มีสอง
โอ้ย โหดปะวะ
ปักเข้าหน้าเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยแม่งโคตรโหดอะ
มันง่อยมากเลยมันฟันแบบว่ามันฟันดื้อๆเลย คนมีปืนสู้ไม่ได้อะคิดดู
เออแม่งเอ้ย โอ้
โอ้โหไม่ปา
2 เหรียญเหรอไม่ไหวว่ะ คือกูยังไม่ทัน ได้ลองเปลี่ยนอาวุธเลย โคตรเงือบ
ก็ขอตัดจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ากว่าเราจะถ่ายทำเสร็จปุ๊บ ห้างก็ปิดพอดีเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ